โอ้มันนอนเต่งต้องแม่มันตีหนึ่งอยู่เลย ดูตีมึงนะ ตื่นได้เจ้าเลยมึงไง มึงเมื่อหนึ่งให้ เมื่อตามองมอง ชูเอ้ยรีหนาว แล้วมานอนถึงต้องแม่อยู่เนี่ยแม่กัดต้อง พอมัน คำยูเบ็ดก็ยูเบ็ด ชูเอ้ยรีหนาว กูตีมึงนะหมู มันพูดจักรับจักนอนมันรับมันนอนกันเลย ที่หนึ่งที่สองอยู่เกินไว้เทว เดี๋ยว ยังอีกอ่าลืม ตัวน้อยๆเห็นตัวใหญ่อย่ามาเต่งต้องแม่ ปอมันกำลังรับตะกี้นี่ ตอนนี้นอนเนี่ย นี่ผมสนใจไฟอะเลียอย่างเดียว ไปหมดเลย หมูถึงต้องไม่กัดต้อง ก็อยู่เบ็ด พอมันทำหนีเลยนะ เนี่ย เนี่ย สู้เหรอนี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวก็อยู่เด็ด ไปนอนที่นอนเลยไปเลยกัดต้องไหมกัดต้องมาเต่งต้องแม่ ไปเลยไปเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไปที่ ก็อยู่เบ็ด เด็ด มันเจ้าอยู่ ไปเลย ไปที่นอนมึงไง จะโดนตี มันตีหนึ่งตีสองอยู่แล้วนะหมูแม่จะรับ พอมัน ลึกเหียตีมึงไง มาดิเจ้าดิเจ้าดิเจ้า ดิเจ้า เอาดิเจ้า ไปเต็งต้องแม่ไม่กัดต้อง แม่จะรับ มึงมาเต็งต้องแม่ได้จะได้แม่จะรับ พอมันนอน ก็สลีปอยู่เบ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน หน้าหมา อุ๊ย ตีห้าแจ้งรึง เนี่ยตึกที่สมศรีอยู่ อุ้ยสี่จันสมศรีจันสองเลย มีลิฟต์ส่วนมากเดินมาก็จะตึกเป็นจะอยากเป็นเจ้ มันจะไม่สูงหรอจะมีแค่สี่จันหรือห้าจัน อันที่มีลิฟต์ก็คือจะมีคนเฒ่าที่แบบ ใจรถ ใจรถอันเนี้ย นั่งรถเข็นนะ รถไฟฟ้าเนี่ยอืม สมศรีเขาพอตึกตึกมันจะใครสูงนะเดนมาร์ก จะสามจานสี่จานเต็มที่ห้าจาน ไปเลยลูกไป <laughs> มามาเหรอ อันนี้ก็เต่ากันเห็นปะ เฟิร์กดีก็มี สามจาน เดนมาร์กมันจะใครมีตึกสูง ส่วนมากนะ จะมีตึกประมาณเนี่ย ไอ้อย่างเป็นเอาหมาเฮ้อ มันจะว่าคอนโดมันจะเหมือนคอนโดนะมันแต่มันเป็นอะไรอย่างมันเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องสูทอืม ถ้าเป็นบ้านเฮาผมห้องคอนโดจ้ะ มันเป็นส่วนมากฝรั่งมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องห้องสูท ห้องสูทที่มีหลายๆห้องอีเนี่ย มันทำเหมือนบ้านเลย มันทำเหมือนบ้าน ฝรั่งมันจะอยู่จะเอะ ในเมืองนะ ที่บ้านเป็นหลังก็มี แต่บ้านเป็นหลังในเมืองมันแพง แต่ก็จะซื้อบ้านซื้อจะเอียอยู่ฝรั่ง มาเร็วหมู มา นี่อย่าเลี้ยงหมาได้ฝรั่งเป็น เลี้ยงหมาได้แต่ก็เป็นบางตึกนะเป็นบางตี แต่ส่วนมากก็จะเลี้ยงหมาได้ เพราะฝรั่งเป็นเหงาส่วนมากก็จะเลี้ยงหมา ไปเดินมาแล้วมันก็มารับ นอนรับหน้าตาเสยเลยไอ้หมู มึนว่ะมันมึนมึน ไม่ตีหมูกันไม่ตีหมูกัน naughty boy เฮ้ย นอนรับเสยอะไรกันนะ